วินาทีขวัญพิมพ์อัปสรน้ำตาคลอยืนกอดคุณป้าส่งสรพงศ์ชาตรีเป็นครั้งสุดท้าย วินาทีขวัญพิมพ์อัปสรยืนกอดคุณป้าส่งสรพงศ์ชาตรีเป็นครั้งสุดท้าย กับพิธีพระราชทานเพลิงศพน้ำตาคลอทั้งคู่ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยหลังสูญเสียนักแสดงรุ่นใหญ่เอกสรพงศ์ชาตรี เสียชีวิตไปแบบไม่มีวันกลับ เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 สรพงศ์ชาตรีเสียชีวิตในวัย 73 ปี ด้วยโรคมะเร็งเวลา 15:51 น.ขณะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ หลังจากที่รักษาอาการป่วยมานานกว่า 5 ปีแล้ว และ 6 พฤศจิกายน 65 ได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพสรพงศ์ชาตรี โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินในการพระราชทานเพลิงศพณเมรุชั่วคราว มูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เมตตาบารมีอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา และในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 จะมีการพระราชทานผ้าไตรและภัตตาหาร สามหาบในการเก็บอัฐ ล่าสุดทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับคุณป้า ซึ่งเป็นพี่สาวสรพงศ์วินาทีขวัญพิมพ์อัปสรกอดคุณป้ายืนมองน้ำตาคลอทั้งคู่ เป็นการส่งครั้งสุดท้าย โดยทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ในวันพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อสรพงศ์ชาตรีนะคะ